สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ไก่จะพามาทำน้ำตาลเคี่ยวค่ะ ซึ่งน้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ใช้สำหรับทำน้ำยำค่ะ ทำยำได้สารพัดยำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ นำน้ำใส่หม้อก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลโตนดน้ำตาลปิ๊บหรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ข้อดีของการทำน้ำตาลเคี่ยวนะคะ คือเวลาที่เราไปทำยำอย่างนี้รสชาติของยำจะออกมาอร่อยมากๆค่ะ อร่อยมากกว่าที่เราใช้น้ำเชื่อมธรรมดาทำนะคะ แต่การเคี่ยวน้ำตาลก็จะใช้ระยะเวลานานสักนิดหนึ่งค่ะ ก็ต้องหมั่นเคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ คนหม้อเรื่อยๆนะคะ การที่เราจะเช็คว่าน้ำตาลเคี่ยวของเราใช้ได้หรือยังนะคะ ให้ใช้วิธีการดมค่ะ ถ้าตักขึ้นมาแล้วก็ดมดูแล้วไม่มีกลิ่นของมะขามเปียกอยู่นั่นถือว่าใช้ได้ค่ะ เราต้องใช้ไฟเบาๆในการเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปฟองก็จะขึ้นมาท่วมหม้อเลยค่ะ พอเราเคี่ยวน้ำตาลได้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ต่อไปก็ทำการชิมค่ะ ชิมรสให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ก็น้ำตาลเคี่ยวก็อร่อยดีแล้วค่ะ ต่อไปก็ปิดเตาแล้วก็พักน้ำตาลเคี่ยวไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นน้ำตาลเคี่ยวที่เย็นสนิทแล้วนะคะ ความเหนียวก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนี้เราก็สามารถที่จะนำน้ำตาลเคี่ยวของเราไปใส่ยำหรือว่าไปประกอบอาหารได้เลยค่ะ ส่วนที่ทานไม่หมดก็เก็บใส่กระปุกแล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ